ด่วนเงินเข้าแล้ววันนี้กลุ่มนี้เฮ 15 พฤศจิกายน 2566 กลุ่มที่เงินไม่เข้าต้องทำอย่างไร เพิ่มเงินจ่ายวันไหน 2,000 บาท ฟังรายละเอียดในคลิป เงินเข้าแล้ว อัปเดตข้อมูลข่าวสารทยอยจ่ายเงินโอนตรงเข้าอย่างต่อเนื่องกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ และที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ วงเงินได้รับกันคนละเท่าไหร่ และเพิ่มวงเงิน 2,000 บาททั่วประเทศ ตอนนี้เงินเข้าแล้วตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินได้เลยค่ะ วันนี้ทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดใครที่รอคอยการจ่ายเงินจากทางภาครัฐ เงินเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลข่าวสาร แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่โชคดีจะได้รับเงินในส่วนนี้ก็คือพ่อแม่พี่น้องชาวอสมและอสสนั่นเองค่ะ ตอนนี้เงินทยอยโอนตรงเข้าบัญชีให้แล้วสำหรับค่าป่วยการของพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสส วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ได้รับคนละ 1,000 บาท ส่วนอีก 1,000 จะเป็นเงินสะสมหรือว่าจะเป็นการจ่ายตกเบิกให้ จนกว่าจะมีการรับการปรับเพิ่มจ่ายจริง 2,000 บาท ซึ่งจะได้รับในส่วนนี้ในส่วนของการจ่ายเงินตกเบิกนั่นเองค่ะ ล่าสุดมีการแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์จากนายจำรัดคำรอดประธานชมรมอสมแห่งประเทศไทย แจ้งข้อมูลข่าวสารว่าในขณะนี้ธนาคารอยู่ระหว่างการดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอสมหรือเรียกว่าค่าป่วยการ เนื่องจากว่าระบบการโอนเงินมีปัญหาจึงเกิดความล่าช้า ทางธนาคารเริ่มโอนเงินให้แล้ว ขอให้ทางสมาชิกสบายใจได้ ส่วนนสกอสมแห่งประเทศไทยอย่าลืมสำรองเงินไว้ในบัญชีด้วยนะคะ หากในส่วนของฌาปนกิจต่างๆ อย่ารีบถอนเงินออกมากันหมด และที่สำคัญตอนนี้ทยอยโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวสารการแจ้งข่าวดีจากท่านจำรัดคำรอดประธานชมรมอสมแห่งประเทศไทยด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินรอก่อนได้แน่นอนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบธนาคารที่ทำให้การโอนเงินล่าช้า